ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าไปเที่ยวกรุบกริบกัน ก็คือวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนนะ แต่ที่แน่ๆก็คือไปชลบุรีไปพัทยานะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปคาเฟ่หรือว่าจะไปแค่ทะเล จะได้แวะคาเฟ่หรือไม่ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าฉันจะเถียงชนะจัมโบ้หรือเปล่า ว่าฉันจะได้ไปคาเฟ่หรือไม่ คาเฟ่จะให้หมาเข้าหรือไม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าเลยนะ ก็คือ8โมง ที่จริงอะตื่นแต่6โมงแล้ว คือมันแบบเป็นโรคคนแก่ปะที่แบบว่าเรานอนนานไม่ได้แล้วเมื่อคืนก็นอนเกือบเที่ยงคืนอะแล้วตื่น6โมงแม่อยากตื่น8โมงมันเหมือนโดนคำสาปอะทุกคนอย่าแก่นะแก่แล้ว ตื่นเช้ามากแล้วก็นี่ค่ะสีผมไหม้เป็นไงดูในนี้อาจจะดูดำๆนะเดี๋ยวออกแสงแล้วแบบว่าจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นสียังไงเพราะเป้ก็ยังไม่ได้ออกแสงเหมือนกันเพิ่งทำสีผมเมื่อคืนเพราะว่าสีผมก่อนหน้านี้มันเหลืองมากคือเป้ไม่ชอบแต่มีคนชอบเยอะมากก็คืองงมากเหมือนกันว่า สีมันสวยเหรอก็สีมันก็สวยแต่มันแบบไม่ชอบสีอ่อนแล้วว่ามันชอบสีเข้มก็เลยทำแบบดำๆไปเลยสีที่เป้ทำก็คือนี่นะคะเป็นของ Miss Ong San เป้ไปซื้อตอนโปรโมชั่นที่มันแบบว่าซื้อวัสันอะกล่องมัน390กว่าบาทใช่ป่ะแล้วกล่องที่2อะก็คือ1บาทแต่มันขะสีได้คือผมยาวประมาณเนี้ยอะผมยาวประมาณนี้ก็คือใช้กล่องเดียวเอาอยู่แม่ก็เปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ใหม่หรอกแล้วก็สีนะคะจะเป็นแบบว่าน้องเกียวน้องเจนนี่ชอบเจนนี่มากก็คือจะเป็นสีดำเขียว mermaid ชาวมัจฉาแบบเราก็ต้อง ผมสีนี้เท่านั้นโอเคแล้วก็อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือเป็นที่มาสก์หน้าของ Apricot ค่ะที่แบบว่าเคยรีวิวไว้ใน IG แล้วนะว่ามันดีมากคือแผ่นหนึ่งอะใช้ได้ตั้ง30ครั้งแล้วมันก็เป็นซิลิโคนที่แบบว่าเนี่ยลอกออกได้ วิธีการใช้ก็คือง่ายๆก็แปะทิ้งเอาไว้ชั่วโมงหนึ่งนะคะระหว่างที่แบบเราทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วแบบมันจะให้ความชุ่มชื้นแค่บริเวณตรงเนี้ยตรงที่เราแปะไม่ต้องห่วงเลยว่าแปะนานเกินแล้วแบบว่าจะแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยครีมจะซึมออกมาหมดไหม No จ้ะเขาออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าแบบว่ามันชุ่มชื้นขึ้นมาเลยคือตรงข้างแก้มอะเป้จะไม่รู้สึกอินเท่าตรงนี้เว้ยตรงเนี้ยมันรู้สึกแบบตุ้ง fresh ขึ้นมาเลยอะแม่โทนเนอร์นะคะเป็นของที่คู่กับคนหน้าสิวแบบเป้ช่วงนี้ก็คือใช้นีเวียอาทิตย์ที่แล้วก็คืออย่างที่ว่าไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว ใช้ คลินิกยังตั้งอยู่ตรงนี้อยู่เลยคือเป้เป็นคนชอบลองของใหม่ไงก็เลยแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วงนี้สิวเยอะด้วยนะคะก็เลย ลองใช้น้องนีเวียเขาดูคนอื่นเขาใช้มันกันมานานแล้วแต่ว่า ก็เพิ่งได้ลองใช้อ่ะเนาะนางก็ดีนะ ไม่ได้แบบว่าเช็ดแล้วแบบหน้าแห้งอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นสูตรที่แบบว่าให้ออกซิเจนกับผิวก็คือสิวเราเนี่ยเกิดจากการที่แบบมีแบคทีเรียที่เป็นแบบ anaerobic อะนะ มาโต ก็คือพอผิวเราขาดออกซิเจนปุ๊บสิวก็จะโตดีว่างั้นแหละ อธิบายง่ายๆ แต่พอตัวเนี้ยมันเป็นแบบเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะ เพราะฉะนั้นสิวเราก็จะหายได้ง่าย ประมาณนี้ เอ๊ะ ตอนเช้าฉันล้างหน้าแล้วนี่หว่า เดี๋ยวจะให้ดู คือตอนเช้าเป้ล้างหน้าไปแล้ว แต่ทำไมฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ดำๆนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าสีผมที่ย้อมตรงนี้ละมั้ง มันติดสิว แล้วแบบสะเก็ดฉันก็เลยดำขึ้นจากสะเก็ดแดงกลายเป็นสะเก็ดดำ โซสิว คือในกล้องเนี่ยมันช่วยได้มาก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 แล้วนะ อ่ะ ด้วยความที่วันนี้เราจะแบบลมทะเลเอยนะคะ แล้วก็ใช้วิตามิน Enrich Face Base ของ Bobbi Brown เจ้าเดิม เพราะว่าชอบ แล้วก็เป็นการบำรุงผิวด้วย มาแล้วก็จะใช้เป็นรองพื้นนะคะของ Jovina 401 นะที่เป้ใช้ เอ้า ที่จริงปั๊มเดียวก็พอแม่กด2ปั๊ม คือตัวเนี้ยเคยทำคลิปรีวิวแบบฉบับเต็มไปแล้วเนาะ แต่ว่าคนหน้าแห้งอะถ้าหน้าแห้งมากๆก็ต้องเป็นขุยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ต้องแบบต้องบำรุงผิวหน้าด้วยเนาะ ก่อนที่จะลงแบบเมคอัพอะไรต่างๆแต่ถามว่าแห้งจริงไหมก็แห้งพอสมควรเลยนะ วันนี้เราจะเน้นแบบน้ำตาลกรุบๆ แล้วก็เน้นตาจึ้งๆนะคะ ปากเบาๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาลงสีเป็น 02 Cherry Amore นะ ของ Jovina เหมือนกัน ลงไปเลย เรื่องสิวเสวอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะ เอาแบบเน้นสบายหน้านะ วันนี้ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวธรรมดาแม่ แล้วก็แบบมีการเอาน้องอิ๋วไปด้วย โอ้ บ่มแดดมาก ฉันบ่มแดดมาจากไหนอ่ะโอเค เราลงแก้มไปก็จะได้ประมาณนี้ แต่ลงพื้นใต้ตาหลุดทุกคน เราก็ต้องคอนซีลเลอร์ละ ใช้เป็นของ L'Oreal Infallible นะคะ ยากมากนะ ที่เป้จะหยิบคอนซีลเลอร์ขึ้นมาใช้อะแบบไม่ค่อยได้หยิบเลยอะนิดเดียวพอ มาเขียนคิ้วกันนะคะ ด้วยที่เขียนคิ้วรานนะคะ สีน้ำตาลเข้ม ที่จริงจะใช้สีน้ำตาลอ่อน แต่ว่าสีน้ำตาลอ่อนหมดจ้ะแม่แล้วก็ใช้ที่ปัดขนคิ้วเคสนะคะ สีแบบอ่อนสุดก็คือ BR2 นะคะ ปัดขนคิ้วแล้วคิ้วคุณจะแบบอ่อนกว่านี้อีก แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ Etude 101 นะคะ เอามา contour เพราะว่าเป้จะแบบไม่ใช้แป้งอะลุคเนี้ย ด้วยความที่รองพื้นโจวีน่ามีความแบบว่าแห้งพอตัว ก็เลยจะไม่ใช้แป้งนะคะ มันจะได้พอดีกัน มา แล้วก็คิ้วเสร็จแล้วเราจะมาตากันต่อนะคะ เราต้องหวีขนตาปลอม <laughs> นิดนึง คนอะไรปลอมทางหน้า กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเติมดีไหม ถ้าเติมก็ชีวิตดีนะ ขนตาปลอม แต่ว่าถ้าไม่เติมอ่ะ เราก็จะติดขนตาปลอมที่ไม่ถาวรได้ไง เอ้า จะได้แบบเปลี่ยนสไตล์ขนตาเราได้อะไรเงี้ย โอเค แล้วก็วันนี้เราจะใช้สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ เป็น Eye Palette ของ Merrezca ที่เป้ชอบ ก็คือทาไปเลยแม่ แล้วก็เราก็จะมากรีดตานะคะด้วย S Lux Beauty สีดำตัวนี้เลยนะคะ เป็นของคุณปอเนาะ ผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่ ที่แบบ ดีว่ะ ใช้ง่ายด้วยสำหรับคนที่แบบว่ากรีดตาไม่เป็นอ่ะแม่ หรือกรีดตาแบบเหมือนจะเป็นอ่ะ แบบเป้ แต่ไม่เป็นนะ ก็คืองานยากที่ว่าก็คือจะเอากระจกไว้ไหน เอาพอดีไปอีก สุดยอดปัง มาแล้วก็ด้วยความอยากแบบตาจึ้งๆนะคะของเราก็จะใช้นี่ค่ะ ที่เขียนคิ้ว Brow It by น้องฉัตรนะคะ เอาสีเนี่ย เอาสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ เอาให้ชิดขอบตาเลยแม่ แล้วก็เอานี่นะคะ อุ้ยหลายอุปกรณ์เหลือเกิน brush on นะคะของ Q Paste ตัวนี้ก็คือเป้ติดมาก ชอบมาก เอามาทานี่ใต้ตา นิดหนึ่ง แล้วก็หัวตา แล้วก็ใช้นี่นะคะ ตัวนี้ของ MAC สี Soft and Gentle นะคะ เอามาลงอีกทีหนึ่ง เพื่อความที่แบบตาก็จะได้ไม่ส้มเกินไปอะไรเงี้ย ตรงนี้ด้วยตึ้ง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  แล้วก็ปากนะคะ เราก็จะมาใช้โจวีน่าเหมือนเดิม เพราะมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่เต็มโต๊ะเลย ก็จะใช้สี 10 นะคะ สีนี้เป็นแบบสีแซลมอนอะ สีแบบลงพื้นปากไป สวย อะไร อะไรเนี่ย โอเค นี่นะคะ ก็คือจะเป็นสีแบบ สีนูดที่แบบ เฮ้ย สวยว่ะ แล้วก็เอาสี 02 นะ ที่เราลงแก้มอะมาผสมอีกนิดนึง เพื่อความลิงก์กัน จะได้แบบน้ำตาลอะไรเงี้ย แล้วก็สีที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือนี่ 01 นะ Ruby ก็พอได้แต่ว่า มันไม่แน่นเลยอะทุกคน ใช้ตัวช่วยเป็น Maybelline นะคะ สีเลือดนกสี 310 สีนี้ก็คือดีมากแม่ มันเป็นสีแบบเลือดนก แบบ matte matte เป็นไงทุกคน เอาดีๆ ของจริงสวยมาก เฮ้ย สวยจริงทุกคน แต่ปกติเราต้องมีไฝด้วยใช่ไหม ไฝก็ต้องมา ไฝตรงนี้ที่เป้ชอบมี ที่แมงวันมันหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวก็จะไปออกแดดให้ดูแล้วกันนะคะเพื่อนๆว่า เอ้ยจะเป็นยังไง สีผมอันนี้กับลุคนี้กลางแดดนะคะ อุ้ย ที่จริงหน้าขาวควรปากแดงมากเลยอะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ว่าระหว่างวันฉันจะเปลี่ยนสีปากหรือไม่ และถ้าใครอยากติดตาม vlog ว่า เอ้ย แต่งตัวอย่างนี้ ไปเที่ยวไหนนะ อ๋อ บอกไปแล้วพัทยา vlog ไปพัทยา กินแตกๆ ให้แหกกันไปข้างหนึ่ง เป็นยังไงนะคะ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป คลิปนี้น่าจะลงก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกด Subscribe แรงๆ แล้วก็บาย